ครับ หมายเด็ดหมายเด็ดครับ หมายตกปลากด บ้านหัวสะพาน เอ้าอยู่ใกล้เฮานี่ได้แล้ววานี้ ผู้ตายกู ป๋า แฮมหน่อย จะดูเขาเอาได้ละป๋าเพิ่นน่ะ ลุดติ โอ้ คนหลายคนหลายครับ ก็ต้องไม้ดอกเด้อ <laughs> อากาศอย่างดี โอ้โหเดี๋ยวเพิ่นสิให้ตกน้ำบ่
บ่ได้เกี่ยวเลยบ่ได้ซื้อพาไว้เด้อล่ะ
เจ้ เอาว่านแหก็มีพุ่น ฟาบ ลมพัดอย่างดีครับ เด้อผู้ใดมักตกปลากดนะ ครับได้แล้ว หมานบ่ครับ ได้บ่ ห่างๆที่มีเขาคือลือกันแท้ เขาคือลือกันแท้ ปลาได้ปลาได้หยังกันนะ <laughs> โอ้ ได้วะนี่ได้วะนี่
เอาได้อยู่ครับ
เอา ไปเบิ่งทำนี่ครับ มันไปมัน คุณแฮ